ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับ ในสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมิแล้วก็วิทยุ 92.25 เมกะเฮิรตซ์นะครับท่านผู้ชมครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์เราก็จะได้พบกันนะครับในรายการสรรหามาเล่า สัปดาห์ที่แล้วทั้งสัปดาห์ผมอยู่กับอาจารย์พรหมวงโสนะฮะ เรื่องของความเจ็บปวดนะครับความหวาดกลัวและความเจ็บปวดนะในหมวดใหญ่ตรงนี้ สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์ก็คงจะมีเรื่องนะครับในเรื่องของความหวาดกลัวความเจ็บปวดความกลัวนี่แหละครับมาพูดคุยกันนะ หลายเรื่องนะครับที่ผ่านไปนะครับท่านผู้ชมหลายคนก็มีโอกาสเจอกันก็ได้คุยนะครับบอกชอบนะไอการสอนของอาจารย์พรหมมากนะครับ วันนี้ก็มีเรื่อง กลัวความเจ็บปวดนะแหมมีแต่เจ็บปวดตลอดเลย <laughs> ท่านผู้ชมจำได้นะครับครั้งที่แล้วผมยังบอกว่าอาจารย์พรหมบอกว่าความกลัวนี่คืออะไรตั้งเป็นคำถามไว้ question mark เลยว่านะเราได้ข้อสรุปกันนะครับว่าคือตราบใดก็ตามเพื่อเราผิดพลาดที่ยังไม่เกิดเนี่ยมันก็เกิดกลัว แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามท่านผู้ชมครับนะสิ่งที่เป็นอนาคต ตราบนั้นความก็จะไม่มี นะครับความหวาดกลัวก็จะไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้นะครับท่านผู้ชมครับมันก็เป็นสิ่งที่สะท้อนหลายๆอย่างนะครับเป็นบทเรียนให้กับเราได้พอสมควรนะครับอาจารย์พรหมบอกว่าความกลัวเป็นส่วนประกอบสำคัญของความเจ็บปวด มันทำให้ความเจ็บปวดเป็นยิ่งขึ้นนะแต่ถ้าเราตัดออกได้ตัดความกลัวออกได้มันก็จะเหลือแต่ความรู้สึกเจ็บเองนะความรู้สึกเจ็บกับเจ็บตรงนั้นนะแต่ถ้าไม่มีความกลัวเหมือนกับเข็มแทงถ้าเรารู้สึกกลัวเราโอ้โห มันปวดร้าวไปทั้งหมดเลยนะครับแต่ถ้าเราไม่รู้สึกกลัวมันก็ปึ๊กนิดหนึ่งนะตรงปลายเท้าปลายนิ้วที่เข็มแทงเข้าไปหรือหนามแทงเข้าไปนะถ้าเราโดนหนามโดยบังเอิญเราจะไม่รู้สึกเจ็บปวดมากแต่ถ้าเรา รู้ว่าเรากำลังจะถูกหนามตำเรารู้ว่าเรากำลังจะถูกเข็มแทงอย่างนี้ครับเรียกว่าความกลัวมันก่อให้เกิดความเจ็บปวดที่รุนแรงมากกว่าความเจ็บธรรมดานะอาจารย์ผมบอกว่างั้นนะ ท่านบอกว่าเมื่อประมาณพ.ศ. 2520 ท่านผู้ชมครับที่วัดป่าที่แสนจะยากจนและอยู่ห่างไกลชุมชนในภาคอีสานของประเทศไทย <laughs> ก็คือวัดหนองป่าพงนะฮะหรือวัดของหลวงปู่ชาที่พระอาจารย์พรหมมาบวชนี่แหละ ท่านอาจารย์พรหมบอกว่ามาเกิดปวดฟันอย่างหนัก ที่นั่นไม่มีหมอฟัน ที่นั่นไม่มีโทรศัพท์ไม่มีไฟฟ้าไม่มียาแอสไพรินไฟฟ้าก็ไม่มีนะครับไม่มีนะยาพาราหรือยาแก้ปวดใดๆในตู้ยา เป็นพระป่านะครับที่อยู่ในวัดที่ยากจนที่สุดในภาคอีสานของประเทศไทย และเป็นภาคที่ยากจนที่สุดอยู่ห่างไกลชุมชนอีกด้วย ท่านบอกว่าพระนี่ต้องอดทนเหลือทนใช้ความอดทนมากนะ เรื่องเล่าว่าในช่วงหัวค่ำอาการปวดฟันของอาตมาเนี่ยกำเริบขึ้นเรื่อยๆอาตมาเห็นว่าตนเองเป็นพระที่ค่อนข้างอดทนรูปหนึ่งแน่ท่านบอกว่าท่านก็เป็นพระที่อดทนนะไม่ใช่ธรรมดานะแต่อาการปวดฟันนี่มันช่างทดสอบความเข้มแข็งของอาตมาเสียจริงๆปากข้างหนึ่งของอาตมาอัดแน่นไปด้วยความปวดแปลว่าโอ้โหมันก็คงจะฟันข้างใดข้างหนึ่งนะครับแน่นไปด้วยความเจ็บปวดนะความปวดเต็มไปหมดเลยนะมันเป็นการปวดฟันหนักสาหัสที่สุดเท่าที่อาตมาเคยประสบมาในชีวิตนั่น อาตมาพยายามหนีจากความเจ็บปวดด้วยการภาวนานะนั่งสมาธิภาวนาอาตมาเคยเรียนรู้ว่าการกำหนดอยู่กับลมหายใจนี่นะท่านสอนบอกว่าการอยู่กับลมหายใจเข้าออกเนี่ยนะครับในขณะที่ถูกกัดนะบางครั้งอาตมานับ1 ถึง 20ร่างกายของอาตมาก็ยังพอสู้กับยุงได้ ก็สามารถเอานะครับอารมณ์หนึ่งด้วยการจดจ่ออยู่กับนะเปรียบเทียบนะ แต่ความเจ็บปวดครั้งนี้มันเหลือเชื่อจริงๆท่านผู้ชมครับ อาตมาสามารถจดจ่ออยู่กับลมหายใจได้เพียง 2-3 วินาทีเท่านั้น ความเจ็บปวดก็เจาะแล้วก็เตะประตูจิต <laughs> ใช้คำดีนะความเจ็บปวดก็เตะประตูจิตที่อาตมาพยายามปิดไว้ นะแล้วก็มันก็เข้ามาอาละวาดนะไอ้ความเจ็บปวดเนี่ยเข้ามาอาละวาดอย่างรุนแรง อาตมาลุกขึ้นออกไปเดินจงกรมข้างนอก ในไม่ช้าก็ต้องยกเลิกการเดินจงกรม อาตมาได้เดินจงกรมไม่สามารถจะเดินจงกรมได้แต่อาตมารู้สึกตัวเองว่ากำลังวิ่งจงกรมท่านผู้ชม <laughs> แต่ว่ามันปวดโอกาสนะปวดมากเลยนะครับเดินไหวเป็นวิ่งเลยนะครับอาตมาไม่สามารถเดินช้าๆอย่างมีสติ เจ้าความเจ็บปวดมันบังคับอาตมาให้วิ่ง แต่ก็ไม่รู้จะวิ่งไปไหนก็อยู่ตรงนั้นนะอยู่ในวัดนั่นแหละครับมืดก็มืดนะมองก็ไม่ค่อยเห็น อาตมากำลังทุกข์ทรมานอย่างหนัก และกำลังจะเป็นบ้านานโอ้โหแสดงว่าเอาการเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะ อาตมาวิ่งกลับมาที่กุฏินั่งลงและเริ่มสวดมนต์ บอกสิทธิ์สามารถนำมาซึ่งความโชคดีและทรัพย์สมบัติขับไล่สัตว์ร้ายและรักษาโรคภัยตลอดจนความเจ็บปวด นี่บอกว่าไอ้การสวดมนต์ในพุทธศาสนานี่สามารถไล่ความเจ็บปวดได้นะแล้วมีอภินิหารอื่นๆอีกนะเยอะแยะเลยนะมีคนว่าอย่างนั้น อาจารย์พรหมบอกว่าอาตมาไม่เชื่อหรอก เพราะอาตมาถูกฝึกมาให้เป็นนักวิทยาศาสตร์ คาถาเวทมนต์เป็นเรื่องหลอกลวง เพราะว่าอาจารย์พรหมนี่ท่านผู้ชมครับผมเคยเล่าให้ฟังนะประวัติท่านนะจบทางฟิสิกส์นะครับจากเคมบริดจ์ด้วยนะมหาลัยเคมบริดจ์ของประเทศอังกฤษนะและเป็นครูสอนฟิสิกส์อยู่ปีหนึ่งก่อนจะมาบวชเนี่ยนะ ท่านบอกว่า มันเป็นเรื่องหลอกลวงที่ใช้กับคนที่หลงเชื่ออะไรง่ายๆเท่านั้นแหละแต่กับอาตมาเนี่ยนะตั้งต้นสวดมนต์ด้วยความหวังเหนือเหตุผลใดๆที่จะช่วยอาตมาได้แต่ตอนนี้ท่านผู้ชมครับ พระอาจารย์ผมบอกว่าท่านกำลังจะต้องหาอะไรที่เป็นที่พึ่งแล้วล่ะนะแล้วก็กำลังเข้าตาจนด้วย แต่ในที่สุดก็ต้องใช้วิธีสิ่งที่ตัวเองไม่เชื่อคือการสวดมนต์นี่แหละนะในที่สุดอาตมาก็ต้องหยุดสวดมนต์อีก สวดไปสักพักหนึ่งท่านผู้ชมครับ ก็ไม่ไหวมันก็ยังสู้ไม่ได้กับความเจ็บปวดฟันที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะ อาตมากำลังตะโกนและกรีดเสียงต่างหาก นะไม่ใช่เสียงสวดมนต์นะแต่เป็นเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดเสียงตะโกนนะ ตอนนั้นเป็นเวลาดึกแล้วและอาตมากลัวว่าเสียงของอาตมาจะไปปลุกพระองค์อื่นๆ วิธีตะโกนท่องบทสวดมนต์แบบนั้นสามารถปลุกคนทั้งหมู่บ้าน <laughs> ที่อยู่ห่างออกไป 2-3 กิโลได้อำนาจของความเจ็บปวดทำให้อาตมาไม่สามารถสวดมนต์แบบปกติได้ก็เห็นภาพพจน์ครับว่าที่ท่านบอกก็คือไม่ใช่สวดมนต์น่ะแต่เป็นการสวดมนต์แล้วมันทนไม่ได้กับความเจ็บปวดที่มันเกิดขึ้นจนเป็นเสียงตะโกนและไอ้ใช้คำว่าไอ้ร้องไอ้คนทั้งหมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลออกไป2-3 กิโลได้เลย <laughs> ท่านว่างั้นเลยนะ อาตมาอยู่คนเดียวนี่ตรงนี้น่าเห็นใจนะท่านผู้ชมครับนึกถึงนะครับ นึกถึงว่าถ้าเรานะครับ เป็นคนไทยเอาละว่าแค่ไปบวชอยู่ที่ประเทศอินเดียอยู่ในพื้นที่ที่ยากจนนะอยู่ในรัฐอุตตรประเทศนะครับ อยู่เมืองพิหารนะแล้วก็ไม่มีไฟฟ้าใช้ไม่มีคนอื่นที่แวดล้อมที่จะสามารถพึ่งพาได้และเกิดอาการอย่างนี้เราจะรู้สึกอย่างไรนี่อังบรรยายตรงนี้ท่านผู้ชมนะบอกว่า อาตมาอยู่ก็คือที่กรุงลอนดอนนะครับจริงๆเนี่ยนะไม่รู้กี่พันไมล์นะแต่ว่าอยู่ตรงข้ามกับโลกกันเลยนะ ในป่าที่ไกลโพ้นปราศจากเครื่องช่วยอำนวยความสะดวกใดๆอยู่กับความเจ็บปวดที่สุด จะทรมานและหนีไม่พ้น อาตมาทดลองทุกวิถีทางเท่าที่อาตมาจะนึกได้ ทุกความจริงอาตมาทุกอย่างนะพอจะนึกได้ทุกอย่างเนี่ยนะอาตมาทนไม่ไหวแล้วมันเป็นเช่นนั้นจริงๆด้วย ก็คือว่าท่านก็บอกว่า คนคนหนึ่งท่านผู้ชมครับอยู่ห่างไกลจากบ้านเกิดเมืองนอนเป็นพันไมล์ มาอยู่ในภาวะที่ทุกข์ทรมานเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส ไฟฟ้าก็ไม่มี ยาแก้ปวดสักเม็ดนึงก็หาไม่ได้ นะครับไม่รู้จะพึ่งใครไม่รู้จะหวังว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันจะผ่านไปได้อย่างไร ความเจ็บปวดที่มันจะผ่านไปเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกินที่จะคาดหวังได้นี่เป็นความรู้สึกว่าบางทีถ้าเป็นเราท่านผู้ชมครับถ้าเป็นท่านผู้ชมท่านลองนึกดูนะเราอาจจะนึกถึงความ อาจจะเป็นว่าเอ๊ะเรามาทำไม เราท้อถอยไหมถ้าอยู่ที่บ้านอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะครับท่านก็คงได้ไปโรงพยาบาลมีหมอรักษาป่านนี้ก็ฉีดยาสลบหายไปแล้วนะแต่ต้องมาทนทุกข์ทรมานนะอันนี้เป็นเครื่องทดสอบท่านบอกว่า นาทีแห่งภาวะสิ้นหวังสุดๆเช่นนี้กลับช่วยเปิดประตูแห่งปัญญานี่ท่านผู้ชมครับ จุดมันอยู่ตรงเนี้ย คำถามที่มันวนเวียนว่าเรามาทำไมเรามาอยู่สู้กับอะไรเรามาทำอะไรนะทั้งที่ตอนมาเนี่ยก็เป็นความมุ่งหวังที่จะศึกษาพุทธศาสนาแล้วก็ศึกษามาเรื่อยๆนะครับเรียนรู้ว่าการอยู่กับลมหายใจเนี่ยนะครับมันทำให้สติของเราเนี่ยนะครับนิ่งขึ้น การ ทำสมาธินะครับโดยที่สามารถรู้ลมหายใจได้ไม่ไปนึกถึงสิ่งอื่นคือการบำเพ็ญเพียรที่เผากิเลสนะครับตัดกิเลสตัณหาต่างๆนะเรียนรู้กับตัวเองกายอยู่กับกายใจอยู่กับใจนี่สิ่งที่ท่านอาจารย์พยายามที่จะฝึกนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยความเจ็บปวดทำให้คิดอะไรต่ออะไรเยอะแยะแต่ในที่สุดท่านผู้ชมครับ ท่านบอกว่านาทีแห่งภาวะสิ้นหวังสุดๆเช่นนี้ นะกลับช่วยเปิดประตูแห่งปัญญา ประตูที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตปกติของเรา เมื่อประตูบานนั้นเปิดอ้าออกต้อนรับอาตมาอาตมาจึงได้ผ่านเข้าไปบอกตรงๆว่าไม่มีทางเลือกอื่นจริงๆแล้วท่านผู้ชมครับ ประตูแห่งปัญญาเปิดขึ้นได้อย่างไรพักสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าสิ่งที่อาจารย์ผมได้พบนะครับภายหลังจากความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นนี้คืออะไรนะครับพักสักครู่ครับ
เหมือนกันนะครับ ทางด้านของนายสุชาติจัน